เอาละครับการเจอระหว่าง รูดอฟแล้วก็เทโอนะครับ อารมณ์ไม่ดีเราก็ต้องเติมของกันสักหน่อย ตอนนี้เทโอของเรานะครับก็มี stat ค่อนข้างดีนะครับ ได้เปรียบ
一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。
รูดอฟเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อ่ารูดอฟในลู่วิ่ง สิบหก นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อ่า stat ก็ค่อนข้าง balance เลยนะแล้วก็
パドックでも注目を集める素晴らしい仕上がりですね。
มีค่า gut ที่ห้าร้อย
最後の直線での粘り強さには
ก็ถือว่ายังเหนือกว่าเราอยู่นะ
目を見張るものがありますね。
แต่เรามี speed ที่เหนือกว่านะครับ เราต้องไปวัดกันที่ speed กันแล้ว
一番人気こそ譲りましたが、素質は負けていませんよ。長くいい足を使える持久力が。
โอเคเดี๋ยวเราไปดูการแข่งกันเลยนะครับ เอาละครับ เทโอของเราอยู่ ลู่วิ่งหมายเลข สิบห้า นะครับ ข้างๆกันเลยฮะ สิบห้า กับ สิบหก นี่เป็นอีเวนต์รอบสุดท้ายของกิจกรรมนี้แล้วนะฮะ หลังจาก สู้กันมานาน
美しい青空が広がる東京レース場。ターフも絶好の良馬場になりました。下克上は起こりうるのか。
อืมเทโอของเรานะครับ
東海帝王注目株のウマ娘だ。スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負ってシンボリルドルフ、各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。スタート。
แล้วก็รูดอฟ วัดกันเลยว่าใครชนะนะครับ อ่าสตาร์ทออกมาได้ดีครับ
各ウマ娘綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
อ่าเทคนิเชียน
先行争いはいちばんシンボリルドルフ、東海帝王期待通りの結果を出せるか。
ทำงานนะฮะ เวลามี skill นี้เวลามีการสับเลนนะครับจะเพิ่ม speed ขึ้นนะฮะ
いちばん人気シンボリルドルフ、いちばん快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはいちばん、このままリードすることができるか。
อ่า stamina to spare นะครับก็ทำงานนะครับรี stamina กันไป
さあいちコー ナーからにコーナーへ向かっていくウマ娘たち。先頭はいちばん単身で飛ばして行きます。先頭から大きく離されてにばん手は東海帝王、そしてその外シンボリルドルフ、さらにごばん、差がなくななばん、さらにはじゅうよんばん、さんばん追走。
โอเค up tempo นะครับ
それを見るようにじゅういちばん大きく離れてよんばん、いち馬身差にばん、すぐに続いてはちばん、さらにその外からはじゅうななばん、ろくばん、内から行く、いち馬身離れてきゅうばん、少し後ろからじゅうにばん、内をついてじゅうばん、後方にばん手にじゅうさんばん、じゅうはちばん、最後方だ。いちばん先頭を進みますが、これは正解。先頭は依然いちばん、いち馬身リード、続きました東海帝王、外から外からじゅうよんばん、ごばん並んできたシンボリルドルフ、続いている内でななばん、あとはさんばん、その外並んでじゅういちばん、そして内目をつきましてはろくばん、そしてその内から行ったのはよんばん、はちばん、外から行く、少し離れてにばん、外じゅうにばん、内からじゅうばん、さらに内きゅうばん、残りせんメートルを通過、後ろじゅうななばん、外からじゅうさんばん、最後方ポツンとひとりじゅうはちばん、意気揚々と先頭を行きます。東海帝王、どうでしょうこの展開。
ช่วยในการเข้าโค้งได้ดีนะฮะ ตอนนี้เรายังอยู่ตำแหน่งที่ดีนะครับ ตำแหน่งที่สองนะฮะ อ่ายังวิ่งอยู่ในตำแหน่งที่สองอยู่นะครับ โอเค ผ่านมาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ มีขึ้นนำอันดับหนึ่งแล้วนะครับ เอาแล้วใกล้จะโค้งสุดท้ายในอีกไม่ช้า
かかってしまっているかもしれません。息を入れるタイミングがあればいいですが。
ยังวิ่งนำอยู่นะครับยังวิ่งนำอยู่ตอนนี้
大欅を越えよんコーナーへ、まだいち馬身以上の差があるぞ。
เอาแล้วเข้าโค้งสุดท้ายแล้วครับ
ここから見せることができるのか。さあいよいよ直線だ。
เอาแล้ว skill สับรางของเราทำงานแล้วนะ
どのタイミングで誰が仕掛けるのか。東海帝王花を進む。さあ外から先頭を伺うのはシンボリルドルフ。最終コーナー、最初に立ち上がったのは東海帝王。
เอาวัดกันที่ speed แล้วครับตอนนี้
追走までよんひゃく、シンボリルドルフ、追いすがる東海帝王。先頭は東海帝王、
speed เราเหนือกว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ
これは強い。追い上げてくる子はまだに馬身後ろ、残りにひゃく。
แต่ยังประมาทไม่ได้เอาแล้ว skill เขาทำงานแล้ว
先頭は依然東海帝王。東海帝王、
ยังไงยังไงยังไง
足色は衰えない。
ยังวิ่งนำอยู่
東海帝王、リードはに馬身。さんばん手争いはろくばん、にばん、お見事東海帝王、着差以上の強さを見せた見事な勝利です。
เอ้ยเกือบแล้วเออเข้าเส้นชัยสุดยอดมาก ในสุดเราก็ เอาชนะรูดอฟไปได้แล้วนะฮะ
苦しかったこのレース、最後の最後に笑ったのは東海帝王。に着シンボリルドルフ、さん着に入ったのはろくばん。
เกือบไปเหมือนกันนะครับ โอ้โห จังหวะ เสี้ยววินาทีสุดท้ายยังดีที่เรายังเข้าเส้นชัยได้ทันนะครับ ก็ชนะไปชนะสำหรับกิจกรรมรอบนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนปั้นม้ามาแข่งกันให้ปังๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ไปละ บ๊ายบาย